สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า วันนี้มากินตำขนมจีนใส่กระชายในดงผักนะคะ ในดงผัก ก่อนจะกินเดี๋ยวพาเก็บผักก่อนนะคะ แล้วค่อยมากินกัน ไม่รู้จะกินผักอะไรเพื่อนๆ ผักสลัดก็กินบ่อย วันนี้จะมาตัดเอายอดแรดิทไปกินมั่งนี่ นี่นะคะ ไปคั้นส้มผักก็ได้เนาะนี่ นี่มันกำลังจะออกดอกแล้วเพื่อนๆเนาะ ตัดทั้งยอดเดี๋ยวเขาก็ออกมาไหม เห็นไหมนี่ นี่ ผักสลัดกินบ่อยแล้ว เดี๋ยววันหลังยายจะมาตัดไปคั้นส้มผัก เอายอ่อนๆไป ไปกินก่อน กินผักสลัดบ่อยแล้ว กินแรดิทมั่ง ยายจะหายอดที่ว่ามัน ที่ว่ามัน จะออกดอกเนาะ นี่ ไม่มีหัวให้กินก็ตัดยอดไปกินก็ได้ตัว เอ้ย ประโยชน์มากมาย กลัวอะไรล่ะ ประโยชน์มากมาย หน้าหนาวผักอร่อยอยู่แล้วแหละ หน้าหนาวเพื่อนๆมาเอาคาโลน่า <laughs> ได้แล้วนี่แรดิท เอาคาโลน่าหน่อย อันนี้ก็จะเอาแบบ อ่อนๆ นี่ เอายอดไหม นี่เอาใบเล็กๆ แล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นี่ เพียบ เอาแบบใบ ยอดเล็กๆอย่างนี้นี่ อันแบบนี้ถ้าเราไปลวก ก็เอาแบบนี้ได้นี่ แบบลวก แต่นี้เราจะไปกิน ส้มตำเราก็จะเอาแบบนี้ เอาอ่อนๆ ตรงกลางๆ นี่ เดี๋ยวปีหน้ามาก็ออกดอกก็กินดอก ไม่กินใบนะ ปีหน้ายายจะกินใบ ยายกินดอก ตอนเอ่อ หลังหิมะหมดใหม่ๆ มันก็จะออกดอก นี่เห็นไหม ขึ้นมาเยอะๆเลย โอ้ย แดดส่องมองไม่เห็นกล้อง อืม ป่ะเพื่อนได้แล้ว ไม่เก็บเยอะหรอกเก็บแค่พอกิน เนาะ ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะวันนี้อันนี้ก็ตำพริกกับกระชายพริกกระเทียมกระชายลงไปแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็บีบมะนาวปรุงรสเหมือนส้มตำนะคะ ใส่มะนาวใส่มะเขือเทศ เข้าไป มะเขือเทศไม่มีนะคะยายก็ไม่ใส่ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล อันนี้ปรุงรสตามใจชอบของเรานะคะ รสส้มตำนั่นแหละเนาะ น้ำปลา เดี๋ยวจะไม่ได้กินส้มตำแล้วเพื่อนๆไปซื้อของไม่ได้ ปิดเมือง น้ำปลาร้า เนาะ ไม่ค่อยมีน้ำเพราะว่าไม่มีมะเขือเทศ เราเอาน้ำซุปมาใส่นะคะ เอาน้ำซุปมาใส่ ใส่น้ำซุปเข้าไปแล้วนะคะเนี่ยให้มันโคลกเคลกโคลกเคลกใส่กุ้งลงไป ใส่เส้นขนมจีนลงไป นี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็มาโขลก วันนี้ไม่ตำเยอะตำแค่พอกินเพื่อนๆทำเยอะมันไม่อร่อย เสร็จแล้วเพื่อนๆไปกินกัน ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะ มาเด้อมาเด้อ พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดพริกยายซื้ออยู่นี่พริกเม็ดเล็กๆของเวียดนามหรือของอะไรยายใส่ทั้งยี่สิบยี่สิบห้าเม็ด ไม่ค่อยเผ็ด เนาะเม็ดมันเล็กๆอ่ะเพื่อนๆ <laughs> จะมูหรือจะจาก็ไม่รู้นะแดดเอ่อแดดมันสะท้อนแสงมันสะท้อนยายมองไม่เห็นหรอกเนาะ แต่มาจะกินก่อน ไม่ร้องรำทำเพลงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวขนมจีนยายมันจะจืดหมดเพราะว่าตอนชิมอยู่ในบ้านมันอร่อย อืม นานๆกินทีอร่อยเด้อ อืม ใบแรดิท กินข้าวตากแดดในดงผัก <laughs> ตำขนมจีนธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา มาเลยเพื่อนๆ อร่อย ตำขนมจีนใส่กระชายลองไปตำดูเด้ออร่อย วันนี้ตำมาเยอะตำแค่พอกิน โอ้ยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้แหละ หอมกระชาย โอ้ยผม <laughs> ยายมองไม่เห็นด้วย แดดมันสะท้อนมองไม่เห็น <coughs> อืม มี เอฟ ซี บางคนบอกเสียงมันไม่ดัง เวลาอยู่ไกลๆให้ซื้อไมค์ยายซื้อไม่เป็น ซื้อไม่เป็นอ่ะเพื่อนๆในในในเขาสั่งใน Lazada หรือว่าในอะไรใครรู้บอกยายหน่อย ยายไทยยายใช้โทรศัพท์ Oppo นะถ่ายแต่ว่า ไม่นะเขาใช้แบบไหน เคยมี เอฟ ซี ส่งให้ยายสองอัน ยายซื้อเองอันหนึ่งก็ใช้ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ อยากได้เหมือนกันแหละใหม่แต่ซื้อไม่เป็น เราไม่รู้จักไม่รู้ว่า ใช้ยังไงเนาะ เห็นคนอื่นเขาใช้แต่เราใช้ซื้อไม่เป็น อ๋อ โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย ถ้าอากาศอยู่แบบนี้นะ เดี๋ยวจะเก็บ <coughs> เดี๋ยวจะเด็ดยอดแรดิทไป ไปคั้นส้มผัก โอ้ย ใหญ่แท้ อืม เจริญอาหารเด้อ มากิน <laughs> มากินนอกบ้าน อือหือ ตอนนี้รั้วไม่มีใบไม้แล้ว ข้างบ้านมองเห็นไวนะเนี่ย <laughs> ถ้าข้างข้างบ้านแอบมาเห็นยายกิน กินข้าวในสวนผักเขาจะว่ายังไงเนาะ อืม เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว ตอนแรกไม่เผ็ด น่าจะเผ็ดกระชาย ไปเพื่อนๆแค่นี้นะ เอาไว้หน่อยนึง เอาไว้โชว์ ตอนไลฟ์สด เอาไว้กินโชว์ตอนไลฟ์สด อืม อร่อย ไป บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ